ก็ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิหาแนวมาเฮ็ดอีกเนาะพี่น้องเนาะหาแนวมาเฮ็ดนี่เอา พัดลมแอร์พี่น้องนี่ พัดลมแอร์ ก็สิเอามา เฮ็ดเป็นพัดลมไว้ใส่เนาะพี่น้องนี่แอร์เก่าพี่น้องนี่แอร์เก่า ตัวนี้ก็สิเอามาเฮ็ดเป็นพัดลมกันเนาะพี่น้องนี่เดี๋ยวจะรื้อออกมา จะเอามาเฮ็ดเป็น ให้มันเป็น พัดลมเดี๋ยวหาโครงหาหยังมาใส่นะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเฮ็ดเราสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่ พวกนี้เดี๋ยวจะรื้อไปขายเป็นของเก่านี่พี่น้องแอร์เก่า แต่พัดลมตัวนี้แต่ตัวนี้นะก็สิเอา มาแต่งนั่นแหละพี่น้องนี่ รื้อออกมาตัดเหล็กพวกนี้แหละพี่น้องตัดเหล็กพวกนี้ เอามาเฮ็ดเป็นโครงเขาเก่าโครงเก่าเขาแน่ละพี่น้องนี่โครงเก่าเขาเนี่ย เป็นพัดลมแอร์พี่น้อง เนี่ยพี่น้อง หน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง เนี่ย โอ้ขอทาแล้วพี่น้องเอาไปถ้าใส่เวลาเหตุการณ์เหตุงาน เวลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หน้าฮ้อนมันสิฮ้อนนะพี่น้อง ก็ประมาณนี้เดี๋ยวต่อสายไฟก่อนพี่น้อง แต่ว่าก็ลองเบิ่งแล้วล่ะ ก็ลองเบิ่งแล้วล่ะ ตัดเอา ฝาครอบเขา ต่อสายฟืนสายไฟเรียบร้อยแล้วพี่น้องอันนี้ก็เอาอันเก่าเขานี่แหละ แต่ว่า มีการ ตัดต่อใหม่เล็กน้อย นี่ก็ทางหลังนี่ก็โค้งเขามาใส่เป็นพัดลม กินดีอยู่พี่น้องเดี๋ยวเก็บรายละเอียดตรงนี้จังหน่อยแล้วก็จะปิดฝา แล้วก็จะไปหาเบรกเกอร์มาใส่ อ่ะก็ยังว่าเสร็จเนาะพี่น้อง ก็ไฟเขาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ประมาณนี้ ข้างด้านหลัง ทำ ส่วนด้านหน้าก็ ด้านหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้ เย็นดีอยู่พี่น้อง สังเกตเบื้องหญ้าพี่น้อง สังเกตเบื้องหญ้า พัดลม3ช่อง เย็นดีพี่น้อง นี่ขนาดใส่เบอร์แรกแล้วพี่น้อง ใส่เบอร์ 1 เขาสามารถที่สิเพิ่มสปีดได้สามเบอร์ อันนี้ใส่เบอร์ 1 พี่น้อง ใส่เบอร์ 1 เบอร์ 2 มันจะมีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 มีสามสปีด แต่ว่านี่ก็ต่อไว้เบอร์แรก ถ้ามันบ่แฮง หรือว่าเราต้องการลมแฮงกว่านี้ เราก็แค่ไปเปลี่ยนสายไฟ เปลี่ยนสายไฟอยู่ด้านหลัง เปลี่ยนสายไฟอยู่ด้านหลัง แค่จ้ำ เปลี่ยนเบอร์เขา มีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ก็การเฮ็ด เอานำพัดลมแอร์มาเฮ็ดเป็น พัดลมแอร์เก่ามาเฮ็ดเป็นพัดลมแบบนี้ก็โอเคเนาะพี่น้อง นี่เพื่อบ่เอาไปใช้ของเก่าให้เป็นประโยชน์จักหน่อย นี่ก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง นี่รูปลักษณะเขาก็จะประมาณนี้ ส่วนด้านหลังก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นกล่อง นี่ก็เบรกเกอร์ ใส่เบรกเกอร์ เบรกเกอร์ปิดพี่น้อง เบรกเกอร์ปิด นี่คือปิดแล้ว เขาทำงาน เวลาทำงานก็เบรกเกอร์ขึ้น หมุน ตัวนี้เป็นแอร์ใหญ่เด้อพี่น้อง ตัวนี้แอร์ใหญ่ 48,000 BTU 48,000 BTU 49,000 นะพี่น้อง แอร์ใหญ่ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมเนาะ พี่น้องท่านใดสนใจก็อยากไปลองเฮ็ดเบิ่ง ได้แอร์ หรือว่าถิ่มไอ้ที่เปลี่ยนแอร์ใหม่อะ เป็นแอร์เก่าก็ เฮาก็สามารถที่สิเอามาเฮ็ดแบบนี้ได้นะพี่น้อง นี่ เฮ็ดแบบนี้ได้ เฮ็ดแบบนี้ได้พี่น้อง ประมาณ พี่น้องสังเกตเบิ่งปลายหญ้าพี่น้อง เย็นดีเลย นี่ ลมแฮงอยู่พี่น้อง ลมแฮงอยู่ ความเย็นของเขาก็โอเค ลมแฮง เสียง เขาเบอร์ 2 ก็จะแฮงกว่านี้เนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่รับชม แชร์ประสบการณ์กันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ